อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มจะพาเข้าครัวกับป้าส้มอีกแล้วนะคะ ทำเมนูง่ายๆค่ะ เด็กๆก็ชอบ ความจริงเมนูนี้สามีของป้าส้มนะ แกชอบกิน ป้าส้มทำให้แกกิน ตอนแรกแก นึกว่าแกจะไม่กิน แต่แกก็ชอบค่ะ เราป้าส้มก็ชอบกิน เป็นอาหารฝรั่งที่ก็ไม่เชิงฝรั่ง ไม่รู้ฝรั่งอะไรนะ ฝรั่งนี่เลยค่ะ จะทำมะเขือยาวอบนะคะ อบใส่หมูสับค่ะ แต่ป้าส้มจะใช้เตาอบลมร้อนนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อค่ะ ว่าป้าส้มจะทำออกมาเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจะมาแนะนำเครื่องปรุงคร่าวๆค่ะ มีมะเขือยาวลูกสวยๆนะคะ มะเขือเทศค่ะ ใบ โหระพานะคะ หอมแขกสับค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสหมูนะคะ กระเทียมสับ แล้วก็หมูสับค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ อันนี้ฉันไปไหนอ่ะ อ๋อ เกล็ดขนมปัง แล้วก็ชีส มอสซาเรลล่าชีสนะคะ เราจะทำการแช่มะเขือไม่ให้ดำ เคล็ดลับก็คือเอาเกลือใส่ลงไปค่ะ ใส่ในน้ำนะคะ 2 ช้อน แล้วก็เอาน้ำส้มสายชูลงไปค่ะ น้ำส้มสายชู ผสมลงไป อีกนิดนึง พอค่ะ อันนี้เราจะทำน้ำแช่มะเขือนะคะ เพราะว่าป้าส้มไม่ไว้ใจป้าหั่นมะเขือ ป้าส้มจะหั่นทางยาวอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวป้าส้มขออนุญาตหั่นก่อนนะคะ เราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ จะหั่นด้านยาวอย่างนี้นะคะ แต่เราจะไม่ตัดขั้วเขาออกนะคะ แล้วเราก็จะเอาลงไปแช่ในน้ำส้มสายชูนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ น้ำเกลือกับน้ำส้มสายชู อันนี้คือกระจะกันไม่ให้ดำ เอ๊ะมัน กระมังมันตื้นไปอะป้า อันนี้คือกันไม่ให้มะเขือดำนะคะ เดี๋ยวป้าส้มขออนุญาตทำต่อนะคะ เสร็จแล้วเราจะผัดหอมแดงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าป้าส้มจะใช้หม้ออบลมร้อนนะคะ ในการอบมะเขือนะคะ แต่ป้าส้มต้องผัดหอมให้เขาสุกก่อน ถ้างั้นมันไม่อร่อยนะคะ ขออนุญาตผัดต่อก่อนนะคะ พอหอมเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ เราต้องการผัดให้เครื่องเขาหอมเฉยๆค่ะ ไม่แล้วปะ เหมือนที่ป้าส้มบอกทุกครั้งนะคะเพื่อนๆ อาหารไม่มีสูตรตายตัวนะคะ สูตรใครก็สูตรใคร เราทำแบบไหนอร่อย เราก็ พอกระเทียมกับหอมแดงเริ่มหอมแล้วนะคะป้าส้มก็จะใส่อันนี้นะคะ มีโหระพากับมะเขือเทศสับหกไปแล้ว1ถ้วยนะคะ อันนี้ถ้วยใหม่นะคะ เราจะผัดทุกอย่าง เพราะว่าเราจะใช้ หม้ออบลมร้อนน่ะ ถ้าเราไม่ผัดเครื่องไว้มันจะไม่หอมนะคะ มันจะไม่ได้รสชาติที่อร่อย อันนี้คือป้าส้มทำสูตรของป้าส้มเองนะคะ สูตรที่ทำแล้วมันอร่อยถูกใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้าเล่นอะไรของแกเนี่ย แกเล่นกายกรรมเตียงยาง ตกใจหมดเลย เดี๋ยวเอาเกลือใส่หน่อยจ้ะใส่เกลือช้อน อาหารฝรั่งเขาจะใช้เกลือนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือลงไป แค่นั้นนะคะ ก็อย่างอื่นเราใส่เครื่องหอมไปพอแล้วนะคะ เราจะผัดให้มะเขือเทศสุก ในนี้ก็มีหมูสับ แล้วก็เกล็ดขนมปัง แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็จะให้ป้าใส่ไข่ลงไป1ฟองนะคะ ไข่1ฟอง ทีนี้เราก็จะทำการนวดให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะคะเพื่อนๆ นวดไข่พริกไทยแล้วก็นี่ให้เข้ากันนะคะ อร่อยนะสูตรนี้ เดี๋ยวป้าส้มขออนุญาตนวดก่อนนะคะ มากดปิดให้หน่อยป้า เราที่เรานวดได้ที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอามาม้วนใส่ในมะเขือนะคะ มะเขือที่เราทำไว้ เนี่ยค่ะ เราจะม้วนแล้วเราก็จะกัดด้วยไม้จิ้มฟันนะคะ เอาด้านแหลมเสียบสิคะป้า ใช่ เราจะทำให้เสร็จนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ มะเขือที่เรา แช่น้ำเกลือไว้นะคะ ทำเสร็จเรียบร้อย แล้วนะคะ เราจะทำการอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ป้าเอาตักซอสนี่ราดนะเดี๋ยวอบก่อน เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบก่อนนะคะ เอาเข้าอบก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน อันนี้เดี๋ยวก่อน ราดซอสให้ทั่วนะคะ เพราะว่าเราใช้เตาอบนะ ตักราดให้ทั่วทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ
อืม
ซอสที่เราผัดไว้ค่ะเพื่อนๆ เทใส่ลงไปเลย เราก็จะโรยด้วยอันนี้ โรยด้วยชีสนะคะ ชีสผสมออกมาจากช่องแข็ง โรยให้ทั่ว มันอาจจะเป็นก้อนกระปุกกระปิกหน่อยค่ะ เพราะพอดีผสมเอาแช่ฟรีซไว้อะค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะทำการอบนะคะ ตั้งอุณหภูมิไว้ ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ แค่นี้พอ 225 นะคะ แล้วก็ใช้เวลาอบในการอบประมาณ 15 นาทีก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะเพื่อนๆ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ พอดีป้าส้มเพิ่มชีสเข้าไปอีกนิดหนึ่ง ชอบกินอะอาหารประเภทนี้มันขาดชีสไม่ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนมันจะเสร็จนะคะ เหลืออีกแค่ไม่ถึง 5 นาทีค่ะ สุกแล้ว หอมทั่วบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ ชีสเยิ้มๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ป้ายกออกมาค่ะ
อืม ก็มาเรากินในรุ่นหลัง
กำเข้าอ่ะป้ากำแล้วก็ยกขึ้นมาตรงๆนะคะ โอเค
<laughs> นั่น
นี่
นั่นอ่านเลยเลยเลย
หอมมากค่ะเพื่อนๆ ตั้งชื่อว่าอะไรดีเนี่ยป้าส้มยังไม่เคยตั้งชื่อเลย แต่ว่าทำให้สามีกินบ่อยมาก ตอนนี้มะเขือยาวอบ ชีสของป้าส้มก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทำซอสมะเขือเทศ
อาจสร้างรูปกลายเป็นชายตามข้อมูล
จะใส่ไปทำไมว่าใบโหระพาเนี่ย
ที่ใจ
ใส่ให้มันเป็นสีเขียวเฉยๆนะคะเพื่อนๆ
ก็
เดี๋ยวมาดูจะให้ป้าหั่นให้ดูนะคะ
ผู้ชาย ไม่ต้องบอกให้ใครเกินไปนะครับ ผู้ชายแท้ ก็มักจะได้ไปเกิดเป็นเกย์ซึ่งมีสภาวะพิเศษได้ ในภพเราไม่ต้องบังคับ
อันละร้อน
ไม่ต้องท้องไม่ต้องมีลูกไม่มีพันธะผูกพัน เป็นเพศสภาพที่พร้อม
ไม่ได้จับซ่อมมีดซ่อมนานแล้วนะคะเพื่อนๆ
ความต้องการความถนัดความเชื่อชินที่สะสมไว้
จะให้ดูว่ามันน่ากินขนาดไหนนะคะ
ในที่นี้ก็คือความมักมากในกามนั่นเอง
เออร้อน
มนุษย์คือภพเดียวที่ผสมพันธุ์เพราะความรักได้หากยังโลภกามโดยไม่มีความรักไปเรื่อยก็มีโอกาสตีตั๋วชั้นหนึ่งได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานต่อในภพหน้า
เอาไม้จิ้มฟันออกก่อนนะคะ สุกแล้วน่ากินมากๆค่ะ
ผสมพันธุ์
นี่หมูก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ
จากจิตที่สะสมความพอใจในการกระทำต่างๆไว้นั่นเอง หมายเหตุไว้ด้วยนะครับว่าเกย์ดีๆที่ไม่บ้ากามมีคุณธรรมสูง